ดังนั้นเมื่ออัลลอฮ์ให้เรามีได้ แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเกิดมีท่าทีในการจะออกนอกลู่นอกทาง ถามว่าการเตือนจากอัลลอฮ์ด้วยการส่งบาลอมาเนี่ยเป็นไปได้ไหมเป็นสิทธิของพระองค์ คนมีได้ก็หมดได้ สำหรับดุนยานะคุณผู้ชม บางเนี่ยไม่ได้บอกว่าสิ่งที่บางวัดเนี่ยเจอมาเนี่ยมันจะหนักกว่าสิ่งที่พี่น้องกำลังประสบ แต่บางก็จะบอกว่าตัวบางเองเนี่ยก็ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์มาเนี่ยหลายช่วงเวลาของชีวิตเหมือนกัน ทุกคนล้วนแล้วแต่ได้รับการทดสอบ ในหลายครั้งที่บางจัดรายการและยิ้มให้พี่น้องดูเนี่ยผมเพิ่งร้องไห้เสร็จ บางครั้งผมจัดรายการในสภาพร่างกายที่ผมเองยังไม่รู้เลยว่าจะจัดถึงนาทีสุดท้ายหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ผมล้มโดยเฉพาะกรณีที่เรื่องของธุรกิจเนี่ยประเด็นคือว่าภายใต้ความสำเร็จมันผ่านความล้มเหลวครับมันผ่านความล้มเหลวแบบสาหัสสากรรจ์ ดังนั้นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงประทานความเมตตาให้บางผ่านมาได้ก็ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยฉันเก่งมันเป็นความรู้สึกถึงความกตัญญูรู้คุณว่าที่เราผ่านมาได้นั้นเนี่ยเพราะความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์อย่างแท้จริงผมขยันเหมือนเดิมครับแต่ที่ผมมีเพราะอัลลอฮ์ให้มีผมเนี่ยขยันแบบนี้มาตั้งแต่ผมอายุสิบแปดแล้วคุณผู้ชมแต่ตอนนั้นอัลลอฮ์ยังไม่ให้ไงดังนั้นเมื่ออัลลอฮ์ให้เรามีได้แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเกิดมีท่าทีในการจะออกนอกลู่นอกทางถามว่าการเตือนจากอัลลอฮ์ด้วยการส่งบาลอมาเนี่ยเป็นไปได้ไหมเป็นสิทธิของพระองค์คนมีได้ก็หมดได้ผมเนี่ยพูดได้เลยคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยยังมีทุกอย่างข้ามวันเท่านั้นแหละไปทำสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้นแหละรู้เลยจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อใดก็ตามเนี่ยที่คุณนะได้เดินออกนอกทางแล้วคุณเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์เนี่ยยังทรงรักและเมตตาบัลลอฮ์จะมาอย่างมหาศาลจนกว่าเราจะได้สติและตบัดตัวครับนี่คือเรื่องจริงฮะดังนั้นเวลาที่มีอะไรก็ตามเป็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิตของผมนะสิ่งที่ผมจะเช็คก่อนคือการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมันดีหรือไม่ดีผมจะเช็คจากอามานของผมถ้าเหตุการณ์ความเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางสิ่งที่ผมก็รู้ว่าผิดแล้วผมทำพูดง่ายๆว่าฝ่าฝืนอัลลอฮ์นะผมรู้เลยว่าเนี่ยเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีและจะต้องเจออะไรมาอีกชุดใหญ่ดังนั้นผมมีหน้าที่คือการตวัดตัวนะฮะเปลี่ยนแปลงตัวเอง